ทุกท่านทราบไหมคะว่า รถยนต์ S-Class จาก Mercedes-Benz เป็นรถยนต์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปี จนปัจจุบันนี้ทำให้มียอดขายสะสมสูงสุดทั่วโลกถึง 4 ล้านคันค่ะ เรียกได้ว่า The S-Class is the world's best-selling luxury saloon.
และที่สำคัญครับ รถยนต์ S-Class เนี่ยถือเป็นรถยนต์ที่ริเริ่ม และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับทางแบรนด์ Mercedes-Benz รวมถึงวงการยานยนต์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมทางด้านความปลอดภัยนะหรือว่าเทคโนโลยีการขับขี่รวมถึงระบบที่มอบความสะดวกสบายและปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ส่วนใน The New S-Class ปี 2021 มีอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามไปชมกันครับ ถือเป็นครั้งแรกของโลกครับ กับถุงลมนิรภัยด้านหน้าสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแบบ Rear Airbag ล้ำหน้าด้วยระบบปฏิบัติการหน้าจอรูปแบบใหม่ MBUX Generation ที่ 2 ซึ่งมีใช้งานในรถ The New S-Class เป็นรุ่นแรก พร้อมประสานข้อมูลเข้ากับหน้าจอทั้ง 5 ให้สามารถทำงานได้อย่างลงตัว ปลอดภัยด้วยระบบเข้าใช้งานแบบ Fingerprint Scanner ที่ใช้ลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวตนของผู้ขับขี่ สะดวกสบายด้วยระบบ MBUX Interior Assistant ที่ทำงานร่วมกับกล้อง 3D Camera ภายในห้องโดยสาร ช่วยในการตรวจจับการสั่งงานด้วยท่าทางรวมถึงการสั่งงานด้วยมือ และยังมีการจับท่าทางการนั่งของผู้ขับขี่เพื่อนำไปประมวลผลร่วมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ เช่น ระบบการปรับเบาะเพื่อให้เหมาะกับสรีระผู้ขับขี่แต่ละท่าน และที่น่าสนใจครับ ก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยการขับขี่แบบ Driving Assist Package ถือว่าเป็นระบบ Semi Autonomous Level ที่ 2 ซึ่งสูงที่สุดในเมืองไทย
มาดูภายนอกของ The New S-Class คันนี้ที่มาในชื่อ S350d AMG Premium กันบ้างค่ะ พร้อมการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Sensual Purity ที่ผสานระหว่างความเรียบง่าย เข้ากับความสปอร์ตแบบฉบับของ AMG Body Styling ได้อย่างลงตัว ไฟหน้า S350d AMG Premium เป็นแบบ Multi-Beam LED อัจฉริยะ ด้วยหลอดไฟ LED มากถึง 84 หลอดต่อหนึ่งข้าง ทำงานร่วมกับกล้องบริเวณกระจกบังลมหน้า เพื่อตรวจสอบถนนและรถคันหน้าด้วยค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ Adaptive All LED Tail Light พร้อมระบบแสดงไฟแบบ Multi Level Functionality ต่อเนื่องด้วยความสวยงามของเส้นสายการออกแบบประตูมือจับไฟฟ้า Seamless Door Handle ที่ช่วยในการไหลเวียนอากาศให้ดียิ่งขึ้น แถมยังดูสวยงามด้วยค่ะ โปร่งสบายด้วยหลังคาแก้วแบบ Panoramic Sunroof ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า และล้อเป็นดีไซน์ใหม่จาก AMG แบบ Multi Spoke 20 นิ้ว ตกแต่งด้วยสี Himalaya Grey ค่ะ
มาดูทางด้าน performance กันบ้างครับ The new S-Class S350d AMG Premium คันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหลังที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐาน Euro 6 ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับขนาด 3 ลิตร มาพร้อมกับระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 286 แรงม้า และยังสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาเพียง 6.4 วินาทีด้วยกัน ถ่ายทอดพลังจากเครื่องยนต์อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยระบบส่งกำลังแบบ 9G Tronic ที่ยังช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นถึง 6.5%พร้อมปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้ตามแบบฉบับของคุณด้วยระบบ Dynamic Select 5 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus และ Individual นุ่มสบายทุกสภาพถนนกับช่วงล่างถุงลมแบบ Airmatic Suspension
สำหรับภายในมีการตกแต่งห้องโดยสารแบบ AMG Interior Package เสริมด้วยการตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบ Exclusive Package ค่ะ ทุกตำแหน่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงแบบ Exclusive Napa Leather พร้อมการตัดเย็บอันเป็นเอกลักษณ์แบบ Diamond Cut ค่ะ เพิ่มความหรูหราพร้อมผิวสัมผัสที่นุ่มนวลด้วยการหุ้มเพดานห้องโดยสารทั้งคัน ด้วย Dinamica Microfiber เบาะด้านหลังนี้นะคะ สามารถปรับเอนนอนได้สูงสุดถึง 43.5 องศาเลยค่ะ ที่นั่งฝั่งซ้ายมาพร้อมที่รองเท้าและรองน่อง ปรับได้มากถึง 50 องศาค่ะ มีระบบควบคุมตำแหน่งนอนแบบ One Touch ระบบนวดแบบ Energizing Massage Function พร้อมระบบปรับอุณหภูมิเบาะ Climate Rare Seats ได้ทั้งแบบอุ่นแล้วก็แบบเย็นค่ะ อากาศในรถยนต์จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยระบบ Air Balance Package ที่สามารถปล่อยประจุ Ionize ลดสิ่งสกปรกในห้องโดยสาร ทำงานควบคู่ไปกับระบบฟอกอากาศพร้อมแผ่นกรองจาก charcoal เพื่อดูดซับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนออกไซด์และอโรมาไฮโดรคาร์บอน รวมถึงสามารถปรับบรรยากาศห้องโดยสารด้วยกลิ่นน้ำหอมที่ปรับได้ถึง 3 ระดับ สามารถปรับอารมณ์ของรถให้ไปตามความรู้สึกด้วยไฟล้อมรอบห้องโดยสารแบบ Premium Ambience Light ที่สามารถปรับได้มากถึง 64 เฉดสี พร้อมแอนิเมชันเปลี่ยนสีอัตโนมัติแบบเคลื่อนไหว 10 แบบ
นอกจากจะล้ำสมัยแล้วนะครับ ก็ยังปลอดภัยด้วยระบบการเข้าใช้งานแบบ User Profile ด้วย Fingerprint Scanner ที่ใช้ลายนิ้วมือในการยืนยันตัวตนผู้ขับขี่ โดยระบบจะสามารถจดจำได้มากถึง 7 User ภายในเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมาก ๆ ด้วยหน้าจอแสดงผลที่มีมากถึง 5 หน้าจอด้วยกัน ทั้งหมดทำงานผ่านระบบปฏิบัติการหน้าจอรูปแบบใหม่ MBUX Generation ที่ 2 ซึ่งสามารถประมวลผลได้เร็วกว่ารุ่นเดิมถึง 50%และยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงมากถึง 27 ภาษารวมถึงภาษาไทยด้วยครับ โดยหน้าจอหลักนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ OLED ความละเอียด 1920 คูณ 728 พิกเซลโดยมีขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิมเนี่ย 12.3 นิ้วเป็น 12.8 นิ้ว ทำงานในแนวตั้ง ทำให้มีพื้นที่การใช้งานมากกว่ารุ่นเดิมนะครับ อยู่ที่ 64%พร้อมควบคุมหน้าจอได้ด้วยระบบสัมผัสครับ
หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแบบ MBUX High End Rear Seat ซึ่งมีขนาด 2 จอนะคะ ขนาดจอถึง 11.6 นิ้วค่ะ ควบคุมหน้าจอด้วยระบบสัมผัสแบบ Multi Touch ที่ช่วยให้สามารถควบคุมการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์หรือ YouTube ได้อย่างง่ายดาย สามารถเล่นเสียงผ่านเครื่องเสียงภายในรถ ด้วยช่องต่อสายหูฟังขนาด 3.5 และหูฟังแบบ Bluetooth Audio พร้อมรองรับการเชื่อมต่อภาพและเสียงแบบ Mini HDMI หน้าจอบริเวณคอนโซลกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแบบ MBUX Rear Table พร้อมหน้าจอขนาด 7 นิ้ว สามารถสลับใช้งานได้ระหว่าง MBUX และ Android โดยแท็บเล็ตจะเชื่อมต่อและควบคุมหน้าจอต่างๆ ภายในรถผ่านสัญญาณ Wi-Fi สามารถใช้งานเว็บเบราว์เซอร์และรองรับแอปพลิเคชันของ Android App นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเปิดปิดม่านต่างๆ ภายในห้องโดยสาร ควบคุมระบบปรับอากาศ ควบคุมระบบ Climate Seat และควบคุมระบบนวดสำหรับที่นั่งตอนหลัง
ทางด้านพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับ มาพร้อมกับระบบควบคุมแบบ Touch Control เครื่องเสียงจะเป็นแบบ Burmester 3D Surround Sound System ซึ่งให้ลำโพงมามากถึง 15 ตัวรอบทั้งคัน มีกำลังแรงขับอยู่ที่ 710 วัตต์ และยังถ่ายทอดเสียงสุนทรีด้วยระบบ Pure and 3D Surround Sound ซึ่งทาง Burmester เนี่ยออกแบบมาเพื่อ S-Class โดยเฉพาะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยสะดวกสบายด้วยระบบ MBUX Interior Assistant นะครับที่มีกล้อง 3D Camera คอยตรวจจับการสั่งงานด้วยท่าทางต่างๆ เช่นการเปิดซันรูฟเป็นต้น นอกจากนี้นะครับยังคอยช่วยตรวจจับท่านั่งของผู้ขับขี่ และมีการปรับตำแหน่งเบาะให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับแต่ละท่านด้วย รวมถึงยังสามารถนำภาพท่าทางการขับของเราเนี่ยไปประมวลผลร่วมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ เช่น ระบบช่วยจอดฉุกเฉินเวลาที่คนขับหมดสติหรือหลับขณะขับรถครับ ตัวระบบเนี่ยจะเชื่อมข้อมูลนะครับผ่าน Mercedes Me Pin บนโทรศัพท์มือถือที่ได้ผ่านการเชื่อมต่อ MMC เอาไว้ล่วงหน้า ตัวระบบเนี่ยสามารถที่จะจดจำการบันทึกตำแหน่งท่านั่ง แผนที่รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ของผู้ขับขี่แต่ละท่านได้อย่างครบถ้วนครับ โดยระบบเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ผ่านทางระบบ 4G LTE แบบ eSIM โดยที่เราสามารถที่จะใช้ค้นหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจุดหมายสำคัญ แผนที่เส้นทางต่างๆ รวมถึงสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับศูนย์บริการได้โดยตรงผ่านทางหน้าจอรถ หรือแอปพลิเคชัน Mercedes Me และยังสามารถที่จะโทรขอความช่วยเหลือในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุแบบอัตโนมัติได้อีกด้วย
นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมรถยนต์ของท่านจากระยะไกลผ่านโทรศัพท์มือถือด้วย Mercedes Me Application ล็อกปลดล็อกรถยนต์ เปิดปิดกระจก รวมถึงหลังคา Panoramic Sunroof ค้นหาตำแหน่งรถ รายงานสถานะรถแบบ Real Time เช่น ระดับน้ำมัน ปริมาณน้ำมัน และยังสามารถโทรขอความช่วยเหลือแบบฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกของโลกเลยครับ กับระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วยถุงลมนิรภัยด้านหน้าสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแบบ Rear Airbag และยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ Driving Assistance Package ดังนี้ครับ ระบบช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า Active Distance Assist Distronic ระบบควบคุมพวงมาลัย Active Steering Assist พร้อมระบบ Hands Off Warning แจ้งเตือนเมื่อผู้ขับขี่ละมือออกจากพวงมาลัย ระบบหลีกเลี่ยงการชนเมื่อมีรถยนต์หรือจักรยานยนต์อยู่ในจุดอับสายตา Active Blind Spot Assist พร้อมระบบช่วยเตือนก่อนลงจากรถแบบ Exit Warning Function ระบบหลีกเลี่ยงการชนขณะเปลี่ยนช่องจราจร Active Lane Change Assist ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องจราจร Active Lane Keeping Assist ระบบช่วยหยุดรถแบบฉุกเฉิน Active Emergency Stop Assist เมื่อผู้ขับขี่หมดสติหรือหัวใจล้มเหลวขณะขับขี่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Active Brake Assist ระบบหลบหลีกก่อนการชนแบบ Evasion Steering Assist ระบบช่วยเหลือก่อนเกิดอุบัติเหตุ Pre-Safe Plus เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการชนทั้งจากทางด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยปรับเบาะให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยก่อนเกิดอุบัติเหตุ Pre-Safe Positioning Function เพื่อลดการบาดเจ็บ ระบบช่วยเหลือก่อนเกิดอุบัติเหตุเมื่อถูกชนจากทางด้านข้าง Pre-Safe Impulse Side เซ็นเซอร์รอบคันจำนวน 12 จุดแบบ Parktronic พร้อมระบบช่วยการนำรถเข้าจอดแบบ Active Parking Assist กล้องแสดงภาพรอบคันแบบ 360 องศา ที่สามารถปรับมุมมองภาพของรถได้อย่างอิสระ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าด้วยระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มและยังได้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดด้วยครับ
สุนทรียภาพของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทำให้นี่เป็นรถยนต์นั่งที่หรูหราที่สุด แล้วก็สะดวกสบายที่สุดค่ะ
และนี่คือ The New S-Class รุ่นล่าสุดจาก
และนี่คือ The new S-Class รุ่นล่าสุดจาก Mercedes-Benz
Mercedes-Benz